เราจะปั้นดินเบาให้เป็นแบบนี้เลย อ่ะฮะพอปั้นแล้วก็จะกลายเป็นบันนี่ จากนั้นก็ใส่แขน แล้วขา แล้วก็ทำอุ้งมือ <laughs> น่ารักจัง แล้วก็ทำหน้าได้เลย วาดตาลงไป แล้วก็ทาปาก <laughs> แล้วก็ใส่เสื้อผ้าสีทอง อ๋อดูรายละเอียดนี่สิ ลอล่ามีชีวิตที่หรูหราแต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะเพราะว่าเธอเนี่ยตั้งใจทำงานจนทำให้เธอกลายเป็นนักธุรกิจบันนี่ที่ประสบความสำเร็จโปรเจกต์ใหม่ของเธอก็ได้รับแรงสนับสนุนจากบริษัทใหญ่ๆ งั้นก็ได้เวลาไปทำงานแล้วสิ รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วๆทำอะไรอยู่เหรอ เอ่อโทรศัพท์อยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่นี่เองอะสวัสดีค่ะโปรเจกต์กำลังดำเนินการอยู่แล้วจะ present อาทิตย์หน้าค่ะ อะไรอะแล้วนี่ก็เป็นภาพเก่าๆสมัยที่ยังมีเพื่อนพวกนี้อยู่อะ ฉันคิดถึงบัคบันนี่จังเลยอะไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะเนี่ย เอ๊ะเราจะปั้นอะไรนะดูคล้ายๆกับบันนี่เลยทำอุ้งเท้า แล้วก็ทำหน้าจากนั้นก็หูพร้อมแล้วเรามีส่วนทุกอย่างครบแล้วทีนี้ก็ต้องติดรวมกัน ใส่ตาเข้าไปหน่อย <laughs> ดูสินายมองเราอยู่ใช่ไหมอย่าลืมติดหนวดเข้าไปนะ จากนั้นก็ทำกางเกงสีน้ำตาล แล้วก็ใส่เสื้อสีน้ำเงิน เออเออดูเหมือนจะเก่ามากแล้วโถบัคส์บันนี่นายไม่ค่อยมีเงินหรือเปล่าอ่ะ ฐานะของบัคส์ย่ำแย่ลงตั้งแต่สมัยเรียน แต่ว่าเขาก็ไม่แคร์หรอกเพราะว่ามีแครอท เขาเดินไปดูรูปภาพเก่าๆสมัยเรียนนะฉันจำได้สมัยเรายังเป็นเด็กอยู่และนั่นก็เป็นเพื่อนของฉันเองและนี่ก็เป็นรูปของลอล่าอ๋อฉันคิดถึงเธอจังเลยเธอกับฉันน่าจะลงเอยกันแล้วแท้ๆแต่ว่าตอนนี้เธอรวยมากและฉันฮะฉันมีไอเดียแล้ว เธอน่ะชอบกินแครอทเหมือนกันงั้นเดี๋ยวฉันไปเอาแครอทดีกว่าว้าวแครอทออกเยอะเลยงั้นก็ต้องเลือกเอาอันที่สวยที่สุดมา เราจะทำแครอทจากดินเบา เออคุณคะขอยืมหนังสือพิมพ์หน่อยได้ไหมนี่ฉันกำลังอ่านอยู่นะ เราจะพันกระดาษแบบนี้แล้วก็เสียบแครอทฮือเหมือนช่อดอกไม้เลย บัคส์กลับบ้านมาพร้อมกับแครอทถังใหญ่ ตอนนี้เขากำลังจะทำช่อดอกไม้ที่ทำมาจากแครอท เธอจะต้องชอบแน่นอนลอล่า และแล้วเขาก็ชวนลอล่าออกเดท และในที่สุดทั้งสองก็ได้มาเจอกันอีกครั้งลอล่าอันนี้ของเธอนะอขอบใจ ฉันไม่ได้กินแครอทออร์แกนิกมาตั้งนานแล้ว ทั้งสองมานั่งคุยกันที่ชิงช้าย้อนไปยังวันวานที่ยังหวานอยู่ ดินปั้นเอ๋ยจงกลายเป็นโทรศัพท์ แต่ว่าเราก็ต้องตกแต่งด้วยหูนะ เราจะทาขอบให้เป็นสีทอง แล้วก็ติดหน้าจอใหญ่ๆอ๋อ <laughs> ใช่เลย และนี่ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด อยากจะรู้ไหมว่าลอล่าทำอะไรบ้าง ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่ เพราะว่าเธอคือ ซี อี โอ แบรนด์มือถือชื่อดัง วันนี้เธอกำลังเสนอโมเดลโทรศัพท์รุ่นล่าสุด ทุกคนคะ ฉันขอนำเสนอโทรศัพท์ที่จะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าไปในอนาคตได้เลย ดูสิคะว่ามันเลิศขนาดไหน มีทั้งดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ว้าว สวยจังอยากได้อะ คุณคะฉันขอซื้อเลย ฉันก็ขอซื้อเหมือนกันค่ะ ว้าว ยอดพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย และธุรกิจนี้ก็ทำเงินให้กับลอล่าอย่างสวยงาม เราจะล้างเส้นลงไปที่กระดาษแข็ง จากนั้นก็ทำประตู แล้วก็ทำหลังคาซะหน่อย ใส่ด้านหลังด้วยนะ จากนั้นก็จะนำสไตโรโฟมมาตัดแบบนี้ แล้วระบายสีสีทอง ถึงแม้ว่าล้อที่ทำมาจากกระดาษมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไรแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีล้อนะ จากนั้นก็ใส่พวงมาลัย แล้วก็กระจกหน้ารถ เอ้า <laughs> ประตูเปิดได้เฉยเลยอ่ารถแบบนี้ต้องระวังหน่อยนะเวลาขับ รถของบัคส์บันนี่ฉันว่ามันเก่าแล้วก็ดูโทรมมากเลยนะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่แคร์เลยสักนิดเดียว แค่ถูตรงนี้ แล้วก็ติดเทปตรงนี้ นานๆทีจะได้พาโรล่าไปเที่ยวในเมืองแบบนี้ <laughs> ฝันเป็นจริงเลย และแล้วบัคส์ก็มาถึง ไง เอ้ามีรถด้วยเหรอ เออแน่นอนแหมนายนี่เป็น gentleman จริงๆอ่ะ เปิดประตูให้ลอล่าด้วย แล้วทั้งสองก็ไปเที่ยวด้วยกัน เราจะดัดลวดให้เป็นแบบนี้ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงไปบนกระดาษแข็ง แล้วก็ใส่ห่วงเข้าไป ก้อนสไตโรโฟมแล้วก็ไม้จะเป็นฐาน เราจะติดเทปลงไปก่อนที่จะระบายสีนะเออห่วงชุดนี่มันดูเก่าเก่า แต่ก็ไม่เป็นไรอะนะ ยังไงก็สามารถเล่นบาสเกตบอลได้ และนี่คือสิ่งที่บัคส์บันนี่ต้องการ บัคส์น่ะชอบเล่นบาสเกตบอลตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาน่ะออกกำลังกายเสมอเลย และแล้วเขาก็จะชู้ตลูกบาส เขากระโดดและ dunk ลงไปแล้ว โอ้โอเป็นไรมาบัคส์ฉันไม่เป็นไร มันเก่าแล้ว เออทำไงดี งั้นไปซ่อมดีกว่า แล้วเขาก็เจอกับลวดในถังขยะพอดีเลยเอออันนี้น่าจะได้นะ <laughs> ซ่อมเสร็จจนได้นะบัคส์และลอร่าก็มาพอดี โอ้ มาแล้วเหรอลอร่าจ้ามาเล่นบาสเกตบอลด้วยกันมะ ได้เลย <laughs> นี่อยากจะไปที่คอร์ตของฉันมะ เธอจะต้องชอบแน่เลย ด้วยเวทมนต์ของลาลิลูเราจะทำให้สไตโรโฟมอันใหญ่เนี่ยกลายเป็นลูกเล็กๆทาให้เป็นสีทอง แล้วก็ใส่ detail เข้าไปด้วยเพชร ลูกบาสเกตบอลที่ประดับไปด้วยเพชรเนี่ยสำหรับคนรวยเท่านั้น วันนี้ลอล่าจะเปิดการแข่งขัน เธอจะต้องซ้อมก่อนหรือเปล่า ฉันอยากจะซ้อมกับเธอจังเลยถ้าเกิดว่าอยากจะซ้อมก็ต้องมาที่คอร์ตแบบนี้สิบัคส์ โอ้ที่นี่ใหญ่จัง ลูกบาสเกตบอลทั่วไปเนี่ยไม่เหมาะกับลอล่าเลยสักนิด เธอเนี่ยมีบาสเกตบอลฝังเพชรที่จะนำโชคให้เธอทุกนัดเลย มาให้ฉันชู้ตบ้างอะ โอ้ไม่บัคส์ฉันทำให้เธอเจ็บหรือเปล่า ฉันช่วยนะ เออฉันฉันไม่เป็นไรนายขอฉันชู้ตดูบ้างนะเอ้าไม่ลงห่วงเลย ลอล่าเธอไปทำอะไรข้างบนเนี่ยอู้บัคส์ดันโยนลูกบอลโดนลอล่าซะงั้นน่ะบังเอิญจริงๆที่เขาน่ะสามารถรับลอล่าได้ เธอเป็นอะไรมา <laughs> นายชูลูกบาสได้เข้าหัวใจฉันเลยอะ เราจะทำพื้นรองเท้า แล้วก็ตัดส่วนด้านบนของรองเท้าออก จากนั้นก็ทำขอบแล้วก็ตกแต่งด้วยเชือกเลย บัคส์มาที่ร้านกาแฟเพื่ออยากจะกินอะไรหวานๆซะหน่อยอันนี้คุณถ้าไม่ใส่เสื้อดีๆไม่ใส่รองเท้าดีๆเราก็ให้บริการไม่ได้นะเออแต่ฉันไม่มีรองเท้าเออไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหารองเท้าเองก็ได้ บัคส์กลับไปที่ห้องใต้ดินของเขา เพียงไม่กี่อึดใจรองเท้าก็เสร็จเรียบร้อย เออขอเข้าไปได้หรือยังอ๋อเชิญค่ะเชิญได้เลยและในที่สุดเขาก็ได้กินของอร่อยๆอย่างแครอทยังไงล่ะ รอล่ะนั่งพักก่อนนะเดี๋ยวเราจะทำรองเท้าประดับเพชรให้ แล้วก็ใส่ดินเบาเข้าไป บัคส์วันนี้นายออกเดทใส่รองเท้าใหม่เชียวนะเอ้ารอล่าเธอลืมใส่รองเท้ามาหรือเปล่าเปล่าหรอกพอดีว่ารองเท้าส้นมันหักเลยไม่ใส่ดีกว่านะเดี๋ยวฉันขอไปหาซื้อคู่ใหม่หน่อยนะบัคส์สวัสดีค่ะร้านรองเท้าสุดหรูยินดีให้บริการเอ้าขอใส่รองเท้ารุ่นนั้นได้มะคุณบัคส์เชิญนั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ เอ่อชอบคู่นี้มะเออไม่
No, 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 no.
แล้วคู่นี้ล่ะ เออฉันว่าไม่เหมาะกับเธอนะ แล้ว sneaker มะ เออไม่ อ่ะฮะอันนี้แหละใช่เลย สีทองเนี่ยเข้ากับลอล่าเลยใช่ไหมเพื่อนๆงั้นก็เอาคู่นี้แหละขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ อ่าอันนี้เป็นถ้วยรางวัลได้นะ เราจะทาให้เป็นสีเงินแล้วก็ดัดลวดให้เป็นที่จับ ถ้วยรางวัลเนี่ยเต็มไปด้วยเพชรเลย และนี่ก็คือถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติแห่งกีฬาบาสเกตบอล นี่เธอ เธอคิดว่าใครจะชนะอ่ะ ว้าว มีแต่คนดังๆมาร่วมเล่นทีมเนี้ย และนี่ก็คือลอล่าสุดรวยของเราค่ะ โอ้ไม่ ลอล่า เธอพลาดจนได้อะคุณลอล่าสู้ๆเขานะคะ ลอล่า ฉันเชียร์เธออยู่นะ แล้วบัคส์บันนี่ก็เอาลูกบอลนำโชคให้กับลอล่า และทีนี้เธอจะต้องไม่พลาดอย่างแน่นอน ลงไปแล้วค่ะ เย้ <laughs> ชนะแล้ว <laughs> ขอบใจนะ เป็นเพราะเธอแท้ๆเลยฉันถึงได้รางวัลเนี้ย แชมเปี้ยนและเพื่อนของเธอก็ออกไปฉลองร่วมกัน <laughs> มาร่วมเอาใจช่วยทั้งสองคนในอนาคตกันนะ